หมดปัญหาท่อกลิ่นไข่เน่าไม่ต้องทนกลิ่นเหม็นกลิ่นแก๊สไข่เน่าจากท่อแล้วครับ ไอเทมเด็ดลูกรักที่ทุกคนต้องมีติดบ้าน น้องมีชื่อว่าซุปเปอร์บอนผงกำจัดกลิ่น น้องเขาเป็นจุลินทรีย์ย่อยสลายกำจัดกากของเสียชนิดผงต้นตอของกลิ่นเหม็นและสาเหตุของส้วมตัน ที่สำคัญเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกไม่กัดท่อ ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์ครับ คุณสมบัติกำจัดกลิ่นเหม็นในห้องน้ำกำจัดกากของเสีย ป้องกันส้วมตัน ลดปัญหาท่อตัน วิธีใช้ ก็คือแค่เทผงลงไปแล้วราดน้ำตาม หรือเราจะผสมน้ำก่อนแล้วก็ราดไปตามจุดต่างๆ ที่เราจะแก้ปัญหาได้เลยครับ ออกฤทธิ์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แนะนำให้ใช้ต่อเนื่องนะครับขวดแรกให้ใช้ สองถึงสาม วัน หลังจากนั้นก็เว้นระยะทุกๆ สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับคำเตือน สารเคมีและน้ำยาขัดล้างทุกชนิดมีผลต่อน้องนะครับทำให้จุลินทรีย์อ่อนตัวลง อาจจะทำให้น้องทำงานได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นแนะนำล้างห้องน้ำก่อน สอง วันแล้วค่อยใช้งานน้องนะครับ เพื่อนๆ คนไหนนะครับที่เคยใช้จุลินทรีย์ตัวนี้แล้ว ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง แสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ หรือถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แนะนำเพื่อนๆไปนะครับกัดอยู่ในตะกร้าแล้วนะครับ